สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับว่าสำคัญมากนะครับตอนนี้นะต้องจับตาดูที่ตะวันออกกลางเลยนะครับมันจะเป็นจุดนะติดไฟขึ้นมาหรือเปล่า เป็นสงครามที่ขยายตัวในภูมิภาคได้นะครับอย่างง่ายดายนะครับถ้ามีการถล่มอิสราเอลนะครับตามที่อิหร่านเนี่ยนะครับได้ เรียกว่ากล่าวเอาไว้เนี่ยน่าสนใจมากนะครับมาติดตามสถานการณ์ต่างประเทศกันนะครับ การสังหารฮานิเย ปูตินเตือนอิสราเอล รัสเซียตำหนิอย่างแรง การฆาตกรรมทางการเมืองที่ยอมรับไม่ได้ การเตือนใหญ่ของรัสเซียภายหลังการลอบสังหารนายใหญ่ฮามาสตะวันออกกลางกำลังสั่นคลอนบนปากเหวของสงคราม รัสเซียเตือน รัสเซียนะครับเรียกการสังหารของฮานิเยว่าเป็นการฆาตกรรมทางการเมืองที่ยอมรับไม่ได้ รัสเซียตำหนิความเป็นเอกสิทธิ์ของสหรัฐเตือนของความไร้เสถียรภาพในตะวันออกกลาง เครมลินนะครับได้เตือนว่าการสังหารนายใหญ่ฮามาสอาจจะสามารถสร้างความไร้เสถียรภาพตะวันออกกลางได้ พวกเขาได้ประณามอย่างแข็งกร้าวนะครับต่อการสังหารนั้น และได้กล่าวว่าการกระทำเช่นนั้น มันต่อต้านบรรดานะความพยายามสันติภาพต่างๆ รัฐมนตรีช่วยนะครับว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียได้เรียกการสังหารของอิสมาอิล ฮานิเย ว่าเป็นหนึ่งการฆาตกรรมทางการเมืองที่ยอมรับไม่ได้ แอนเดรีย นาสตาซินนะครับได้กล่าวว่าตะวันออกกลางได้กำลังสั่นคลอนบนปากเหวของหนึ่งสงครามใหญ่ เขาได้เสริมเพิ่มเติมว่าความปรารถนาที่คลั่งไคล้ของสหรัฐที่จะผูกขาดความเป็นเอกสิทธิ์ กระบวนการของการจัดการทางการเมืองนั้นในตะวันออกกลางได้นำไปสู่สถานการณ์นี้ ฮานิเยได้ถูกสังหารภายหลังขีปนาวุธลูกหนึ่งได้โจมตีที่พักของเขาในเตหะรานในวันที่ 31 กรกฎาคม เขาได้อยู่ในอิหร่านเพื่อที่จะเข้าร่วมพิธีการสาบานตนของประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งใหม่ เครมลินเชื่อว่าสิ่งนี้อาจจะสามารถจุดชนวนการขยายตัวบานปลายสดใหม่ในตะวันออกกลาง การเตือนใหญ่ของรัสเซียแถลงการโดยกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียว่า ไม่มีข้อสงสัยว่าการลอบสังหารนั้นของอิสมาอิล ฮานิเย จะมีผลกระทบทางลบอย่างที่สุด ต่อบรรดาการติดต่อไกล่เกลี่ยระหว่างฮามาสและอิสราเอล บรรดาผู้จัดการต่างๆนะครับของการลอบสังหารทางการเมืองนี้ได้รู้อยู่แก่ใจถึงบรรดาผลที่จะตามมาที่อันตรายสำหรับทั้งภูมิภาคนั้น ทุกฝ่ายทั้งหมดต้องระงับยับยั้งชั่งใจและหลีกเลี่ยงบรรดาก้าวต่างๆต่อไปที่อาจจะสามารถนำไปสู่หนึ่งการเสื่อมทรามลงอย่างมาก ในความมั่นคงของภูมิภาคนั้น และการยั่วยุหนึ่งของการเผชิญหน้าทางอาวุธขนาดใหญ่ มอสโกนับเป็นเวลาหลายปีได้เสาะแสวงหาบรรดาความสัมพันธ์ที่อบอุ่นร่วมกันนะครับกับบรรดาประเทศส่วนใหญ่ในตะวันออกกลาง แต่มันได้ไหลเลื่อนไปสู่ฮามาสและอิหร่าน และถอยห่างนะครับออกมาจากอิสราเอลหลัง 7 ตุลาคม 2023 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียนะครับเซอร์เกย์ ลาฟรอฟได้แม้แต่นะครับยินดีต้อนรับฮานิเยสู่มอสโกในเดือนกันยายนนะครับ 2022 เพื่อการปรึกษาหารือต่อความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ การลอบสังหารนั้นนะครับได้ถูกคาดการณ์ที่จะมีผลกระทบนะบรรดาการติดต่อไกล่เกลี่ยระหว่าง ฮามาสและอิสราเอลนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ มันก็เป็นมุมมองนะความคิดเห็นนะคำวิพากษ์วิจารณ์จากทางด้านรัสเซีย จะเรียกว่าเป็นการเตือนใหญ่ก็ได้นะครับนะหลังจากที่มีการลอบสังหารนายใหญ่ฮามาสเนี่ย โดยเขาบอกว่านะครับว่าตะวันออกกลางเนี่ยมันกำลังสั่นคลอน บนปากเหวของสงครามนะครับ ก็เรียกว่าการสังหารของนายฮานิเยเนี่ยรัสเซียมองว่าเป็นการฆาตกรรมทางการเมืองที่ยอมรับไม่ได้นะครับ นะก็มีการตำหนินะว่าสหรัฐเนี่ยผูกขาดนะใช้เอกสิทธิ์ในการจัดการเรื่องของตะวันออกกลางเนี่ยนะโดยที่นะไม่ยอมให้รัสเซียจีนนะครับนะมีเข้าไปมีส่วนร่วมนะทำให้สถานการณ์มันพัฒนามาถึงทุกวันเนี่ย นะมันทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับแล้วก็สุดท้ายมันเหมือนท่าทีจะบานปลายออกด้วยซ้ำไป นะครับถ้าเราไปฟังทางฝั่งสหรัฐทางฝั่งสหรัฐบอกว่าไม่ได้รับรู้เลยนะฮะเรื่องของการลอบสังหารครั้งนี้เนี่ยสหรัฐบอกไม่เกี่ยวข้องเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จึงกลายเป็นว่าช่วงนี้ต้องจับตาดูนะครับว่าอิหร่านเนี่ย นะผู้นำสูงสุดของเขาเนี่ยได้แจ้งแก่นะกองทัพของอิหร่าน แล้วก็ นะไอ้องค์การนะพิทักษ์นะปกป้องการปฏิวัตินะครับของอิหร่านเนี่ยนะว่าให้โจมตีตรงนะครับแก่ ทางด้านอิสราเอลเนี่ยมันจะลุกลามบานปลายนะครับนะเป็นสงครามใหญ่ของภูมิภาคนี้หรือเปล่านะครับตามที่รัสเซียเนี่ย ได้กล่าวเตือนบอกไว้นะครับสิ่งนี้น่าสนใจจริงๆนะเพราะว่าทั่วโลกจับตาดูนะครับความตึงเครียดตรงนี้เนี่ยมีโอกาสขยายตัวนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ